สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับผมวันนี้
ไม่มีไอ้นกลำโพงอะ
มา ต่อนกครับผม
นกลำโพงนี่
ท่ามกลางสภาพอากาศโอ้โหมืดครึ้มครับพายุเข้าครับผมวันนี้
นกลำโพง
นึกว่าจะไม่ได้มาแล้ว เห็นมันหยุดลงเม็ดหน่อยก็เลยมาครับผม วันนี้มาเพชรบุรีครับผมมากับคนหาปลาไหลครับ คนหาปลาไหลก็พามา <laughs> เขาบอกว่านกเยอะให้ติดต่อให้มาต่อด่วนเลยเขาบอก คนหาปลาไหลครับ <laughs> เอาวันนี้มาสองคนกับจามัญญาครับแล้วก็ทีมงานของคนหาปลาไหลด้วย <laughs> สวัสดีครับจามัญญา
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับวันนี้
เอาเจ้าเป๋มากับปีใหม่มาครับผม
เจ้าเปียกับปีใหม่
ครับผม
โอ้ปีใหม่มาอีกแล้ว
<laughs> เราเอามาซ้อม
โอเคครับมันๆครับวันนี้ต้องเก็บเฉลยนะมาวันนี้
<laughs> ครับ ครับผม
ต้องเก็บเฉลยให้ได้
พยายาม
พยายามนะอันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์โป๊ะ
สวัสดีครับ
คนหาปลาไหลนี่แหละครับคนหาปลาไหลพาเข้าหมายครับผม
วันนี้มาเที่ยว
มาเที่ยวเนาะ
อาจารย์มาเที่ยวเพชรบุรีวันนี้เขาย้อย
เขาย้อยนะวันนี้เนาะ
ครับเขาย้อย
เอาตัวไหนมาครับนี่
เจ้าร้อนครับ
เจ้าร้อนไม่ได้ไปบ้านค้านะวันนี้
เจ้าร้อน ครับมาได้ไปวันคาครับวันนี้
โอเค
พามาเที่ยว
สวัสดีอาจารย์หาปลาไหลครับใครจะสั่งปลาไหลสั่งได้นะครับผม
เขาย้อยครับ สั่งได้ครับอะไรมีทุกวัน
มีทุกวันครับผม แต่วิ่งมาเองนะไม่ส่ง
ส่งไม่เป็น
<laughs> ส่งไม่ได้หรอกปลาไหล
วันนี้ก็ วันอาทิตย์วันนี้ใครออกต่ออาจารย์ทนายก็ให้มันหมานครับวันนี้
ครับผม
ให้ได้กำขากันทุกคนครับ
ครับผมฝากบอกทางบ้านคาหน่อยได้ไหม
ครับทางวันคาเหมือนกันครับอาจารย์โต ให้มันหมานครับวันนี้
<laughs> ไม่ได้ไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวหาเวลาไปหาอยู่
ครับ
นี่ครับอีกท่านนึง น้องอาจารย์
ครับมาจากวันคา
โปครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
แอครับ
ชื่อเอโอนี่ไงที่กด
โกเอ
คอมเมนต์ผมด้วยนะเพราะผมก็ว่าคุ้นๆอยู่เคยไปกับไป
ครับ ครับ
เอ็นเอ็มซาร่าป่ะโอ้ครับผมเอานกต่อตัวไหนมาครับวันนี้
ครับ นกฝึกมาครับยังไม่มีชื่อเลยครับ
หานกฝึกมายังไม่มีชื่อแต่
ครับ
มีชื่อวันนี้เลยเนาะ
ครับ
ถ้าหมันมีชื่อแน่
ได้กำขาแล้วมีชื่อ
โอเคครับมันๆครับอาจารย์
ครับผมครับ
สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวมาหมายแรกเดี๋ยวย้ายไปมา
ใช่ก็ลองเสียบดูสักไม้กันก็ได้ตัว
ลองเสียบดูก่อนครับมันมีที่ต่อเยอะครับ
ที่ต่อกว้างอยู่นะ
นี่ไปสุด นี่ก็เดินไปนู่น
กว้างอยู่ครับ พี่น้อง แต่สภาพอากาศไม่ค่อยดีครับผมโอ้โหฝน
กาด
กำลังลงเม็ดเลย นกก็ยังมีเสียงขันป่าปลายครับ ข้างใน
อ๋อ
ข้างในเสียงใหญ่
เนาะ
ใช่ไหมเสียงข้างในไหมจาน
ครับข้างใน
ผมอยู่ใกล้ๆรถนี่แหละ เดินไม่ไหว
โอเคครับโอเคครับ
อะไรวะ
อยู่ข้างทางใกล้รถ
โอเคครับผมรอเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะใส่นกกันหรือเปล่าหมายนี้ครับผม
ไม่ผมเดินเก่ง
ครับผม สภาพหมายก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นป่าทำเลนะครับผม ก็มีภูเขาเล็กๆอยู่ เพชรบุรีนะครับ อะไรนะ หนองอะไรนะป่า
อะไรวะ
หนองชุมพล
เออหนองชุมพล
ที่หนองชุมพลครับผม ประมาณนี้ครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้จะมีอาจารย์ท่านไหนเคยเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมพี่น้อง แต่ก็ มีนกขันอยู่ป่าปลายครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นนกกันครับผมพี่น้อง อาจารย์ปุ๊กกับอาจารย์กูเอไปนู่นแล้วครับ
ไม้ตัวไม้เสียงดีตัวนี้ กลางเลยนะเสียงกลางเลยครับ
โอ้โหจานโป๊ะหมาแล้ว ถึง2 นาที
การโชว์ดังอีกแล้ว
โอ้ นกขันยังไม่ถึง2 นาที
ทันไม่ถึง2 นาทีเลย ถูกจุดถูกตำแหน่งนี่ สวยสวยสวยตัวนี้
จานมายาเดินไปไหนไม่รู้เนี่ย
เดินเข้าไปข้างบน
นกมันอยู่นี่
ปีกแตกรู้ยัง
โอ้โหเจ้าร้อน
เจ้าร้อนจัดอีกแล้วครับอู้แข้งใหญ่ สวยนะตัวนี้เสียงกลางๆ
แข้งใหญ่สวย นกเหมือนกำลังจะถ่ายขนนะอาจารย์นะ
ครับครับครับนกยัง
โอ้โห
ถ่ายคน ดูดิ
นี่น้ำไหมโอ้ปีก
โดนอะไรมาวะ
โดนอะไร
เชือกก็แหละ
เชือกเนาะ
ใช่เชือกอะเส้นมันเล็กอะ
เส้นเล็กนะ
นะ
จะร้อน ไม่ผิดหวัง
แน่นอน
อีกแล้วหนึ่งแต้ม
อีกแล้ว มีคารมด้วยอาจารย์นกตัวนี้
นะ
ครับ ดูเข่ามันครับ ครับ
ดูยังไงดูเขามันมีขลุม
ใจกลางคารม ครับ
นี่
เข่ามันไม่ค่อยหนานะ ตรงๆครับ ดูตัวตนนะ
ดูตัวไม่ต้องดูแล้วโอ้ยปีกแตกหมดแล้วเอารีบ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 
จะร้อน หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ
แน่นอนจริงๆเลย
โอ้โห ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วสินู่น
ก็เพิ่งจะขันเนาะดวงเนาะ
โอ้โหผมที่เหี้ยแม่งพอจะขึ้นหน่อยเจอมดแดงแต่เล่นเล่นฝั่งนู้นอ่ะ มันคู่แป๊บเดียวเองวะ
ครับครูสองสามคำเอง
ไปแฝดต้นไหนอ่ะ
ต้นกระถินเนี่ยในป่านี่ต้นกระถินเนี่ย ผมแต่งคอนอยู่ไง
โหเริ่มดิ้นมาปีกเหมือนกันปะ
ครับมันดิ้นครับ
แป๊บเดียวเองอะ
ครับแป๊บเดียว
ปลดเลยอาจารย์
ครับ
ตัวนี้น่าดู
มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวมาแล้ว เสียงติดติดอะไรตับตับ ขึ้นมาคูกันกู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 
ได้ยินครูอ้าว เฮียผมยังขึ้นไปเสร็จเลยเฮียมันแล้วจับมดแดงอยู่มดแดงแม่ง
ก็นึกว่าลุงขึ้นเสร็จแล้วไง
โอ้โหมัน
ผมก็แต่งกิ่งอยู่
พอขึ้นมดแดงมาเอาเฮีย
ครับผมแต่งกิ่งอยู่นะ ผมจะขึ้นเสร็จผมก็เดินมาอันนี้เปิดอยู่นี่แป๊บหนึ่งมันก็ขันแล้วอะมันเรียกแล้ว
หลอนจะได้เลยหลอน
โอ้โหตาข่าย
ข่ายมันเล็ก
แสดงว่าดิ้นแรงมากเลยนะ
ครับดิ้นแรง
สองข้างเลยเนี่ย นกกำลังจะถ่ายขนด้วย
ครับ สวยอยู่ออกดำๆเนาะ
ใช่ใช่
ออกดำๆ
นกทนแดงไม่ส่งก็ทนดำนะ
นั่นตัวปีกมันเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่
เลือดแดง
แดงแต่ปีกมันแดง เลือดบาดมันนะ <laughs> ไม่ทันอีกแล้วเนี่ยโอ้
ชัดอีกเดียว
ไม่ทันผมอีกแล้วไม่รับมุกผมอีกแล้ว
ทนแดงทนแดง
เลือด ถูกจุดถูกตำแหน่ง
โอ้แน่นอนครับถูกจุดเสมออาจารย์โป๊บอก
แข่งกำไร
แต่ตามหลักมันน่าจะมีนกเยอะนะนี่ครับผมสภาพหมายพี่น้องน่ามีนกแต่ไม่มี แต่มีแต่มันไม่ขัน
นี่อากาศมันนั่น
แข้งใหญ่ดีว่ะ
เป็นไง
มันลื้อเลย
นี่ไง เสื้อรังสิตเนี่ยที่ว่าอาจารย์โตบอกว่าเสื้อรังสิตนะ
นี่
<laughs> อาจารย์โตบอกว่าเสื้อรังสิตอย่างนี้เขาว่านก ครับ มันจะลายร่อง
นกตัวนี้สวย
หมาน
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเจ้าหลอนมาแล้วครับผม ผมกำลังจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
จะหลับเลย
นั่งจะหลับอยู่แล้ว โอ้หมายก็ดีนะ
นกมันไม่ขันเนาะ
ของผมแม่งไปเจอมดไอ้แฝนนี่ไม่
ยังไงขันแล้วขันแล้ว
เงียบเลย โอ้ขันแล้วเว้ย เจอมดแดงไอ้ฮะ แล้วมันดิ้นดิ้นแล้วรีบเอาลงเลย
ผักสั้นนะขันดี
ปากสั้นเลยดิปากเบา
ปากสั้นดี
โอเคครับผมพี่น้องรอลุ้นต่อไปครับว่าจะหมานกันอีกหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ใส่นกเลยครับผมสภาพไม้ครับผมพี่น้องป่าภูเขา อ่ะครับผม ไม้นี้ก็ ไม้ที่3ที่4แล้วครับผม ก็ยังไม่เคยเจอนกป่าเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ทีมงานก็ อันนี้ก็ไม้ที่4ครับ
ไม่ตีอะไรเลย
ครับผม วันนี้ก็ ไม่เจอนกเลยครับผมไม่ปิ่นครูอะไรก็ไม่รู้ 2-3 ยกก็หายมิดจ้อยเลย อาจารย์โป๊ะก็จะไป ให้อาหารนกที่บ้านคานะ
ครับ
อาจารย์โป๊ะหมานอยู่คนเดียวเลย
เอาละ
วันนี้ก็จะ ลาอาจารย์ปุ๊ ไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมกับอาจารย์ปัญญาก็จะอาจจะไปหาหมายใส่ต่อ สักบ่ายโมงสักบ่ายสามก็กลับก็ได้มั้ง เดี๋ยวกลับดึกมากเดี๋ยวเมียว่า
เนี่ยกี่โมง
เมียอาจารย์ปัญญานะ
<laughs>
เมียไม่มี
เมีย เอาเหรอเมีย
เอาเที่ยงครึ่งพอได้อยู่อาจารย์
พอได้อยู่ใช่ไหม
เพิ่งจะเที่ยงครึ่งเอง น่าจะพอได้อยู่
หมานอยู่คนเดียวครับอาจารย์ปุ๊
ครับ
เสียงดีเสียงกลางเลย อาจารย์แอ้ก็
นกไม่ขัน
นกไม่ขันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่
ครับผม
รอบหน้าครับ
ครับ
บ้านคาเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านคา
ขาแล้วไปวันคาโซนพึ่งนี่แหละครับเอาขึ้นแล้ว มีได้เฮแน่มีตีตะไลเข้าร่วมแน่
<laughs> มีติดอะไรกันละ
<laughs>
ดีนะ
ครับทีนี้ก็นกก็เยอะอยู่
นกพอมีเนาะแต่มันไม่คึกยังไงไม่รู้มันเป็นอากาศแล้วก็แห้งๆไงไม่รู้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับนกหลาย ฝนตก เมื่อคืนวานนี่เมื่อคืนนี่
จากนั้นผมจะกับอาจารย์ปัญญาก็จะ
อ่า
ไปส่งอาจารย์โป๊ะไว้ที่
ครับ
หาปลาไหลแล้วก็เดี๋ยวผม
ครับ
อาจารย์ปัญญาจะไปหาต่ออีก
ค่อย
เผื่อได้
ร่วมทีมกันใหม่ครับ <laughs> ครับมาเจอกันใหม่
รวมพอมาเจอกันใหม่เนาะ โอกาสหน้า
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับโชคดีครับ